เอ๋ น้องทิกเกอร์ <laughs> กิ๊กวะกิ๊กวะ ไอ้รอ แปลงหน้าอย่างอันนะลูก ดู แอดแอดจะให้ผมละจะให้ผมละไปให้ไปให้แม่ไทยลูกเพื่อลูกอยู่หรอ โอ้หาวแล้วใครรับแล้ว ใครรับแล้วก็ลูก โอ้ มีให้ผมแล้ว ไอ้เป็นลูกไผ่ หืม ไอ้เป็นลูกแม่รู้ ไปให้อะลูก ให้นัก เดี๋ยวตกโตมากินตับละ กินตับไตไส้พุง หมดเลย เอ๊ะ เอ๊ะเอ๊ะ เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ โอ้ <laughs> แม่แกล้งน้อง แม่แกล้งน้อง โอ้ดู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  ให้เลยให้ต่อ ให้แหละ จึงมาโอก็จึงมาเอาก็ ให้เลย นี่นี่นี่แต่งหน้ารอแม่ไทยไทยวิดีโอหลุกดูนะแต่งหน้ารอรอเหรอ หาไปให้กับลูกดู ดู นี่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  แม่แกล้งอ้ายอี ไอ้ทิกเกอร์ของแม่ อ้า ให้แหละให้เลย ให้เตอะ ดูดูบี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 จะให้ยมแล้วจะให้ยมแล้ว โอ้โห งอแงลูก ดู แอดแอดละ แอะ <laughs> บ่ละ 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 แม่บ่ละแกล้งลูกละ เอามาไห้แล้วลูก เอ้อ มา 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 มาหาแม่มาลูกมา ถ่ายต่อ ถ่ายต่อ ยิ้ม ยิ้ม ยิ้มก่อน ยิ้มหื้อกล้องก่อน ยิ้มใส่กล้องก่อนลูก ยิ้ม เออ มายิ้ม ใค่หัวเลย ใค่หัวเลย อ้ายใค่หัวใส่แม่ละลูก ยิ้มหื้อแม่เหรอ อ้ายหล่อลูก <laughs> ไอ้หมาน้อย ไอ้เสือน้อย ไอ้เป็ดน้อย จะเป๋นหยัง ก็ลูกจะเป๋นแมว เป๋นแมวบ่ลูก เป๋นแมวน้อยบ่ จ๊าง ไอ้จ๊างน้อย แอะแฮะ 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 อ๋อ มา มา มาหาแม่มาลูกมา